สวัสดีครับผมโหน่งของเรามิดี้นะครับ วันนี้ได้ รับหน้าที่นะฮะได้ให้มาแสดงวิธีการเพิ่มเพลงนะฮะที่ดาวน์โหลดมาจากเว็บสังคมของเรามิดี้นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการเพิ่มเพลงแบบ N C N สามไฟล์นะครับ อันดับแรกเราก็ดาวน์โหลดไฟล์นะฮะมิดี้มาเลยนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะฮะเป็นเพลงพนักงานดับเพลิงของ รามนูนนะฮะอ่า โหลดมาแล้วเวลาเปิดไฟล์ก็จะเป็น ประมาณแบบนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีสามไฟล์ อีกไฟล์หนึ่งอีกไฟล์ แนะนำเว็บนะครับ เราจะสนใจสามไฟล์ตรงนี้นะครับ อันดับแรกได้มาแล้วก็ให้ ทำการ Copy สามไฟล์นะฮะดึงลงมาไว้บริเวณ ด้านนอกก่อนนะครับเพื่อทำการแก้ไขไฟล์ชื่อนะฮะ เพราะว่า บางครั้งชื่อมันมีภาษาไทยด้วยนะฮะโปรแกรมจะอ่านไม่ออกนะครับเราต้องแก้ไข ชื่อเพลงก่อนนะครับ ในที่นี้นะฮะ เราจะใช้สามไฟล์ตรงนี้นะฮะ ดึงลงมาก่อนนะครับ อ่าได้มาแล้วนะฮะ เราต้องเปิด โฟลเดอร์ ที่เราติดตั้งโปรแกรมคาราโอเกะไว้ ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ เพิ่มเพลงได้สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะฮะในสามไฟล์นี้ครับผม อ่าได้มาแล้ว สังเกตว่ามันจะมีภาษาไทยนะครับ ถ้าเราไม่เอาภาษาไทย อ่าในที่นี้เราขออนุญาต แก้ไขนะครับ เราจะเอาเฉพาะรหัสนะสำหรับเพลงไหนที่เป็นภาษาไทยล้วนเราก็ตั้งรหัสเองนะครับ คือต้องไปดูที่โฟลเดอร์ก่อนว่า รหัสถึงไหนแล้วนะครับถึงค่อยเปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ ระวังก็อย่าให้มันซ้ำรหัสเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้ได้สามไฟล์ ชื่อต้องเหมือนกันทั้งสามไฟล์นะฮะ อ่าได้เสร็จปุ๊บ ลำดับต่อไปครับ เข้าไปที่คำว่า ซองตรงนี้ เข้าไปเลือกคำว่า มิดี้ นะครับ ตรงนี้เลือกเป็นชนิด N C N ครับ สังเกตว่าก็จะมีทั้งหมดสามไฟล์นะฮะ คือ cursor line list แล้วก็ song นะฮะ อ่านผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะฮะ สามไฟล์นี้ สังเกตว่าลองคลิกเข้าไปดูก่อนนะฮะ เมื่อกี้เราจำได้ว่า เพลงของเราเป็นตัว T ใช่ไหมครับ ตัว T นำหน้า ซึ่งในนี้ไม่มีนะในกรณีที่ไม่มี นะครับ เราก็สร้างนี่ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาตัว T ครับ ตัวใหญ่นำหน้าเลย Copy ไว้เลยฮะ เพื่อที่ไปวางกับโฟลเดอร์อื่นๆทั้งสามไฟล์ ให้เหมือนกันนะ ให้มีเหมือนกันทั้งสามไฟล์เนี่ย ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปกลับไปที่ นี่ครับไฟล์ที่เรา ทำการดึงออกมาเมื่อกี้ ต่อไปเราก็ไป Copy หรือว่าสั่ง cut ก็ได้นะฮะ นี่ครับ เข้าไปที่เดิม นะครับ เข้าไปที่เดิม นี่ ตัว T นะฮะ ตรงนี้สังเกตนามสกุลตรงนี้นะฮะ นี่ครับ L Y R L Y R คือ line list นะฮะ คือตรงนี้ดึงเข้าไปครับ ตรงนี้คือ MIDI ฮะ MIDI นามสกุล MIDI คือซองตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น cursor ฮะ ชี้ก็จะเขียนบอกก็ดึงเข้าใส่ ตรง cursor ฮะ ตามนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ฮะ เราก็ไล่มา ตั้งแต่ cursor กันเลยครับ ที่เราดึงมาเมื่อกี้ อ่า ลงจับลงโฟลเดอร์ให้ถูกต้องอ่านะครับ ทั้งสามอันเลยนะครับ อย่างนี้ ใครมีวิธีอื่นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องให้มันถูกต้องตามโฟลเดอร์ฮะ แล้วแต่ความสะดวก อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเข้าโปรแกรมนะฮะคาราโอเกะนะฮะ เดี๋ยวมันคลิกเข้าไปเลยนะฮะ ตอนนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราใช้ background เป็นสีดำนะครับ จากนั้นทำการคลิกขวาครับ สำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ครับ เลือกไปที่ข้อมูลเพลงครับผม จากนั้นนะสังเกตว่า เอ็น ซี เอ็น เนี่ย ถ้าเป็นโปรแกรม Extreme Crack นะฮะ ก็ จะต้องกดคำว่าสร้างรายการเพลงนะครับ กดคำว่าสร้างรายการเพลงได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอมันโหลดให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กด หลังจากนั้นถ้ามันเสร็จปุ๊บมันก็จะแสดงว่ามีทั้งหมดกี่เพลง นะครับ แล้วก็เราก็กดโอเคออกมา เราก็สามารถค้นหาเพลงที่เราเพิ่มเมื่อกี้ได้เลย นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ตามนี้แล้วก็กดตรงนี้นะฮะ ในคลิปนี้อาจจะไม่สอนนะครับว่าต้องใช้เวลานาน เนื่องจาก โปรแกรมจะทำการค้นหาเพลงทั้งหมดนะฮะที่เรามีนะครับ ซึ่ง เวอร์ชัน crack นี่ จะต้องทำแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอจบการแสดงวิธีการแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ